Successmore Cycle Matching สุดยอดนวัตกรรมแผนการตลาดจาก Successmore Being การเริ่มต้นธุรกิจกับ Successmore ท่านสามารถเริ่มต้นได้ดังนี้ 1. สมัครเป็นสมาชิกเพียง 300 บาท ท่านจะได้รับคู่มือธุรกิจ พร้อมความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาท และท่านยังจะได้รับสิทธิ์การซื้อสินค้าในราคาสมาชิกอีกด้วย 2. เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ซึ่งมีให้ท่านเลือก 2 ระดับ ระดับที่ 1 Supervisor ซื้อสินค้าให้ครบ 750 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 3,000 บาท ระดับที่ 2 Executive ซื้อสินค้าให้ครบ 3,000 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 12,000 บาท โดยการซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนนั้น เราจะมีระยะเวลาในการสะสมคะแนนให้ท่านถึง 60 วัน 3. หลังจากที่ท่านได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจแล้ว ในเดือนถัดไป เพียงท่านซื้อสินค้าให้ครบ 250 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 1,000 บาท ท่านจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้ถึง 6 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 รายได้จากการขายปลีก โดยท่านสามารถทำกำไรได้มาก 20-30% เช่น เมื่อท่านซื้อสินค้าในราคาสมาชิก 1,200 บาท และขายในราคาขายปลีก 1,500 บาท ท่านจะได้รับกำไรถึง 300 บาท ช่องทางที่ 2 รายได้จากการแนะนำหรือ First Order Bonus เมื่อท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจกับท่านแล้ว ท่านจะได้รับค่าแนะนำถึง 30% เช่น ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 225 บาท แต่ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 900 บาท และถ้าตัวท่านเองมีคุณสมบัติเป็น Executive ท่านยังจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก 1 ชั้น โดยเมื่อสมาชิกใหม่ที่ท่านเป็นคนแนะนำเรียกว่า G1 ได้ทำการแนะนำผู้อื่นให้เข้าร่วมธุรกิจ เรียกว่า G2 ท่านจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก 10% เช่น เมื่อ G2 เลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 75 บาท แต่ถ้า G2 เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 300 บาท ช่องทางที่ 3 รายได้จากการปั้นดาว หรือ Star Maker Bonus โดยเมื่อตัวท่านเองได้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย 2 คน และเมื่อคนที่ท่านแนะนำมานี้ได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น Supervisor หรือ Executive ตัวท่านก็จะกลายเป็น Star ทันที จากนั้นเพียงท่านช่วยเหลือผู้ที่ท่านแนะนำมา ให้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย 2 คน โดยวางไว้ด้านซ้าย 1 คน ขวา 1 คน และถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Supervisor ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star Sup ทันที และตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน 400 บาท แต่ถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Executive ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star X ทันที และตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน 1,800 บาท ช่องทางที่ 4 รายได้จากการขยายองค์กร หรือ Cycle Bonus เป็นรายได้ที่เกิดจากการที่ท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจ โดยธุรกิจนี้ท่านสามารถแนะนำสมาชิกใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวน ซึ่งทุกคนที่ท่านแนะนำเข้ามาจะอยู่ภายใต้องค์กรของท่าน ในรูปแบบแผน 2 สายงาน ซ้ายและขวา และบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมทั้งหมด มาคำนวณเป็น Cycle Bonus ให้ท่าน เช่น ถ้าสายงานด้านซ้ายมียอดซื้อสะสมอย่างน้อย 1,500 คะแนน และสายงานด้านขวามียอดซื้อสะสมอย่างน้อย 2,250 คะแนน บริษัทจะนำคะแนนซ้ายขวานี้ มาคำนวณเป็นรายได้ให้ท่าน เรียกว่าค่ารอบหรือ Cycle โดย 1 รอบหรือ 1 Cycle นั้น ท่านจะได้รับเงินจำนวน 600 บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Supervisor และ 720 บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Executive ซึ่งท่านสามารถรับรายได้ข้อนี้สูงสุดต่อเดือนถึง 1,152,000 บาทเลยทีเดียว ช่องทางที่ 5 รายได้ลิขสิทธิ์สร้างผู้นำหรือ Matching Bonus ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง 3 ชั้นด้วยกัน โดยคนที่ท่านแนะนำเองเราเรียกว่า G1 ส่วนคนที่ G1 แนะนำมาเราเรียกว่า G2 และคนที่ G2 แนะนำมาเราเรียกว่า G3 โดยท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ดังนี้ ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์จาก G1 20% G2 20% และ G3 10% ซึ่งท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์สูงสุดต่อเดือน จาก G1 234,000 บาท G2 234,000 บาท และ G3 115,200 บาท รวม 3 ชั้น ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง 576,000 บาท โดยท่านสามารถมี G1 G2 และ G3 ได้ไม่จำกัดจำนวน ช่องทางที่ 6 โบนัส รางวัลเกียรติยศ ท่านจะได้รับรายได้จากข้อนี้ ในกรณีที่ท่านสามารถทำคุณสมบัติในการเลื่อนตำแหน่งทางธุรกิจได้ โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond ขึ้นไป ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 150,000 บาท และเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งที่สูงขึ้นตามลำดับ โดยตำแหน่งสูงสุดคือ Royal Diamond ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง 10 ล้านบาท นอกจากช่องทางรายได้ทั้ง 6 ข้อนี้ ถ้าท่านมียอดซื้อส่วนตัวเกิน 750 คะแนนต่อเดือนขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนน เพื่อเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกกับบริษัท Successmore ฟรี ปีละ 3 ครั้ง พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จกับเรา CTS และ Successmore Being